สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาจากกลุ่มปักชำนะคะ วันนี้พวกเราจะมาปักชำต้นดอกทองอุไรนะคะ
อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ มีกรรไกรตัดกิ่งค่ะ แล้วก็สเปรย์ฉีดน้ำค่ะ แล้วก็ กิ่งที่เราเตรียมแช่ไว้1คืนค่ะ แล้วก็ต้นทองอุไรค่ะ แล้วก็จะมีเป็นถุงเพาะชำกับดินที่เราเตรียมใส่ถุงไว้แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนวิธีการทำนะคะ อันดับแรกเราต้องตัดกิ่งก่อนค่ะ ตัดเฉียงประมาณ 45 องศานะคะ ตัดออกมาประมาณ 1 คืบค่ะ ที่นำตัดออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปแช่น้ำไว้ประมาณ 1 คืนค่ะ แล้วก็จะนำกิ่งมาปักลงในนี้ประมาณ 1 นิ้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะพรมน้ำลงไปค่ะ พรมน้ำเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ในที่ร่มค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ